สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้อยากจะบอกเลยว่าทำไมนะนักขายนะครับโดยเฉพาะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเจ๋งแล้วนะควรจะเรียน เอ็ม บี เอ นะครับถ้าใครติดตามเซลล์ร้อยล้านมาเรื่อยๆเนี่ยจะสังเกตว่าผมจะพูดเรื่องวุฒิ เอ็ม บี เอ หรือวุฒิปริญญาโทบ่อยมากนะครับโดยตัวผมเองเนี่ยก็จบสถาบันศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์นะเลยพูดได้เต็มปากว่าเออเฮ้ยเส้นทางของการที่เป็นนักบริหารโดยเฉพาะฝ่ายขายครับกับ mindset นะในมุมที่ถ้าเราเคยเป็นเซลล์เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะคงมองว่าเราขายเราปิดการขายเราได้ค่าคอมเนี่ยมันก็น่าจะโอเคแล้วใช่ไหมเปรียบได้กับคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยถ้าเขาทำ โดยที่ทุ่มเวลาไปกับการขายกับการแบบทำธุรกิจจริงๆเนี่ยไอ้เวลาเรียนโทเนี่ยยอมรับว่ามันจะบั่นทอนมากๆนะครับบั่นทอนเวลาทำมาหากินว่างั้นเถอะ นะมันก็เลยอยากจะ หาเรื่องของข้อดีแล้วกันนะครับของการเรียนโทนะผมก็เลยอยากจะเอามาตรงนี้เลยแล้วก็แนะนำนะครับว่าถ้ามีโอกาสมีทรัพยากรมีเวลาที่พอแบ่งได้นะผมมั่นใจว่า ทุกคนน่ะมันหาเวลาได้หมดแหละไม่ว่าคุณจะมีลูกมีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงมีเมียต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันแบ่งเวลาได้นะครับมันอย่าเอาแต่เรื่องข้ออ้างตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้คนที่เป็นซูเปอร์แมนเพื่อนร่วมรุ่นผมเนี่ยลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำแถมต้องมาเรียนโทแถมเตะบอลตีกอล์ฟอีกคนบ้าอะไรมันจะทำอะไรได้ทุกอย่างแบบนี้แสดงว่ามันทำได้ถูกปะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะปรับก่อนอย่างแรกเนี่ยทำไมนะโดยเฉพาะเหล่านักขายหลายคนเนี่ย โดยเพื่อนผมในวงการหรือว่าเท่าที่ดูรวมๆนะครับผมว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เรียนต่อโทหรอก คือไม่ได้อยากจะมีวุฒิอะไรเพิ่มละเพราะว่ากูขายกูก็ happy ละบางคนเป็น top sales บางคนก็ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเป็นอะไรตั้งเยอะตั้งแยะนะครับคืออย่างนี้เวลาที่ทำไมจะต้องเรียนเรื่องของ เอ็ม บี เอ ใช่ไหม คุณจะต้องเอาข้ออ้างนั้นน่ะวางไว้ก่อนแล้วก็มามองข้อดีมันนะครับอย่างแรกคือตัววุฒิในสายบริหารนั่นเองนะครับคือยอมรับว่าถ้าคุณอยากเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย ไอ้ฝีมือการขายเนี่ยคุณเจ๋งละอันนี้ก็ดีละนะครับยิ่งนายแบบชอบก็ดีไป แต่เวลาถ้าเราเริ่มอยู่บริษัทใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะเหล่ามหาชนพวกเนี้ย มันจะมีเรื่องของการโปรโมทนะครับหรือว่าแคนดิเดตนะอย่าลืมนะว่าคนในเนี่ยเราก็แข่งกันเองอยู่แล้วใช่ปะถ้าอันเนี้ยเรามั่นใจว่ากูเจ๋งเนี่ยแต่วุฒิเราปอตรีอยู่อะโอเคเฮ้ยกูมั่นใจกูได้ขึ้นแต่อย่าลืมนะครับองค์กรก็อยากหาคนนอกมาถูกไหมคนนอกที่มันเก่งด้วยอะโปรไฟล์เนี่ยบอกเลยไอ้เก่งอะมันเก่งกันทุกคนแหละแต่ว่าถ้าไอ้นั่นอะมันดันมีวุฒิ เอ็ม บี เอ สถาบันดังๆขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณจะเสียเปรียบนะอันนี้บอกตรงเพราะว่าเรื่อง เอ็ม บี เอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่เก่งขายของนะครับแต่มันเห็นทุกมุมของเรื่องธุรกิจดังนั้นถ้าเรื่องแรกเลยนะครับถ้าอยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปโตที่อื่นเนี่ยมีวุฒิไว้ก่อนยังไงก็ได้เปรียบนะครับถ้ามั่นใจฝีมือการขายผมเชื่อว่าทุกคนฟังเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเจ๋งอยู่แล้ว นะคือก่อนจะเป็นใหญ่ยังไงมึงก็ต้องขายเก่งก่อนอยู่แล้วอะให้ชาวบ้านเขายอมรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีวุฒิก็ยิ่งได้เปรียบนะครับอย่างที่สองครับคือถ้าเราเป็นเซลล์เนี่ยเราจะเห็นว่าวันๆหนึ่งเนี่ยจะเห็นแต่วงจรแต่ขายขายขายปิดการขายแล้วก็ดูแลหลังขายนิดหน่อย แต่คุณไม่เข้าใจครับเรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของทำไมหัวหน้าต้องเซตยอดขายแบบนี้ทำไมจะต้องตั้งงบประมาณหรือว่าทำไมจะต้องแบบมีการแบบ หาเรื่องของค่าตัวหรือคำนวณคอมมิชชั่นอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องทางการเงินถูกไหมเป็นทางการเงินและบัญชีอย่างเงี้ยเออเฮ้ยทำไมบริษัทใหญ่เนี่ยเวลาจะไปขอรับเด็กเพิ่มอ่ะเฮ้ยมันจะต้อง report นายนะมันจะต้องมีตัวเลขตั้งขึ้นมามันจะต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วนทางการเงินแล้วก็แบบ วางแผนได้อะว่าถ้าจ้างคนใหม่มาจะเซ็ตยอดขายเท่าไหร่จะกำไรเท่าไหร่เห็นไหมจะมีต้นทุนเท่าไหร่คือไอ้เรื่องแบบเนี้ยพูดพูดไปเริ่มปวดหัวยัง คือถ้าคุณเป็นเซลล์อย่างเดียวอ่ะคุณแม่งไม่รู้เรื่องหาเลยเลยคุยกับไฟแนนซ์ไม่รู้เรื่อง มันก็เลยเป็นคำถามไงว่าแบบเฮ้ยกูเป็นเซลล์แม่งเก่งจะตายห่าอยู่แล้วปีหน้ากูก็ได้เพิ่มยอดเพิ่มยอดหมาล่าเนื้อเหี้ยๆเลยเพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องบริหารว่าทำไมไฟแนนซ์เนี่ยมันจะต้องแบบมีการเพิ่มยอดขายเห็นปะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเรียนเนี่ยในขาของไฟแนนซ์เนี่ยรู้เรื่องคุยกับการเงินบัญชีรู้เรื่องคุยกับ ซี อี โอ รู้เรื่องนะครับคุณยังได้เรื่อง Marketing อีกเพราะว่า เอ็ม บี เอ สอนเรื่องการตลาดนะครับคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยทีมเซลล์อ่ะจริงๆมันต้องทำงานแบบทีมเวิร์กกับทีมการตลาดไม่ว่าจะ B2B B2C ถูกปะ B2B เนี่ยการตลาดก็ต้องเก่งเช่นไปตั้งบูธออกบูธจัดอีเวนต์ทำสัมมนาอย่างเงี้ยมันเป็นงบการตลาดหรือว่าเว็บไซต์ออนไลน์อะไรที่สามารถเอา lead เข้ามาได้มีฝ่ายจัดซื้ออะไรติดต่อบริษัทเราอ่ะหรือการทำเรื่องของ พี อาร์ เห็นปะ มันจะได้ทำงานเป็นทีมได้ยิ่ง B2C ไม่ต้องพูดถึง การตลาดเนี่ยอย่างแคมเปญโปรโมชั่นอ่ะนึกถึงอ่ะ Motor Expo เนี่ยอ่ะเดือนนี้ใช่ไหม โปรโมชั่นเนี่ย marketing เป็นคนคิดคิดโฆษณาคิดคำที่มันแบบเออดึงดูดหรือว่าไปออกสื่อไปออกตามช่องทางที่มันที่มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายแบบเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยคนเป็นเซลล์จะได้เข้าใจเฮ้ย marketing แม่งล่อปลาเข้ามา เราต้องจับปลาเห็นไหมยิ่งถ้าเกิดคุณรู้ศาสตร์ marketing อ่ะคุณก็ไปคุยกับฝ่ายการตลาดรู้เรื่อง ถึงบอกว่าวุฒิ เอ็ม บี เอ เนี่ยมันเหมาะมากกับคนที่ทำงานองค์กรใหญ่นะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคุณทำงานกับบัญชีได้ละคุณทำงานกับฝ่ายไฟแนนซ์ได้นะครับคุณทำงานกับ marketing ได้ดีแถมคุณยังได้เรียนเรื่องการจัดการคนนะครับผมบอกเลยว่าถ้าสถาบันที่มีคุณภาพเนี่ยจะมีหลักสูตรการบริหารคน เออไอศาสตร์แบบเนี้ยนายคุณบางทีแม่งแบบไม่ได้สอนถูกปะคุณไม่รู้ทำไงก็ต้องไปเรียนเองไปเรียนที่มันเป็นทางการที่มันแบบมีวิทยาศาสตร์จับต้องได้คุณจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยการบริหารคนทั้งแบบตัวเลขหรือไม่ตัวเลขหรือใช้อะไรไอ้พระเดชพระคุณอย่างเงี้ยศาสตร์ของการบริหารอำนาจถูกไหมครับศาสตร์ในการแบบเข้าใจคนอย่างเงี้ยการเลือกคำสื่อสารการเข้าใจตัวตนของเราแล้วก็ลูกน้องหลายๆแบบที่แบบวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์มาแล้วอ่ะคุณจะได้แบบไปเป็นนักบริหารคนได้ ถูกไหมอาวุธมึงก็มีบริหารคนก็เป็นคุยกับทุกฝ่ายรู้เรื่องทักษะการสื่อสารอย่างเงี้ยเออที่ เอ็ม บี เอ เขาสอนเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องออกมา present ใช่ปะ แถมคุณเนี่ยยังได้ connection อ่านี่ก็สำคัญนะครับสถาบัน เอ็ม บี เอ เนี่ยถ้าเอาแบบเอกชนแล้วก็องค์กรใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยไอ้พวกจุฬาศาสินเนี่ยมันก็จะมีรุ่นพี่ โอ บี ที่โอ้โหแบบเป็นเป็นอเวนเจอร์อ่ะ เป็น connection ที่แบบไม่ว่าจะราชการหรือเอกชนคือมันต่อสายตรงได้ง่าย หรือว่าบางสถาบันเนี่ยก็เก่งมากเรื่องงานราชการอย่างเงี้ยครับมันก็คือการเข้าไปเอา connection เรียนแล้วยังได้ connection แถมยังมีได้วุฒิมันใช้เวลาแต่ลงทุนไปอ่ะยังไงมันก็คุ้มเหมือนป่ะ ได้ connection แล้วนะนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือการเรียนรู้กับคนที่เป็นระดับผู้บริหารจากที่อื่นอันนี้ยอมรับว่าถ้าลงทุนกับสถาบันที่มันยิ่งแพงอ่ะมันก็ยิ่งเป็นการซื้อ connection แล้วเรียนรู้กับคนที่มันแบบต่างกับเรามากๆอย่างเงี้ยอย่างคลาสผมอ่ะมีตั้งแต่คุณหมอผอโรงพยาบาลนะผู้บริหารแบบการทางพิเศษอย่างเงี้ยปตทแบงก์สีม่วงสีเขียวนะครับ ซี พี เซ็นทรัลอะไรคือเยอะไปหมดคือมันจะมีสักโอกาสสักกี่ครั้งอ่ะหรือว่าพวกรุ่นพี่อ่ะคือโอ้โหนามสกุลดังแม่งบริหารธุรกิจแบบ top ห้าสิบประเทศอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมาเรียนกับพวกแบบเนี้ยแล้วก็เราก็จะได้รู้จักบุคลิกของแต่ละคนการวางตัวการเข้าสังคมเนี่ยครับไอ้ส่วนเนี้ยคือส่วนที่บอกเลยว่าโคตรจะมีค่ามากสำหรับ เอ็ม บี เอ นะแล้วก็เรื่องตำรับตำราที่เรียนใช่ไหมมีมากกว่านั้นอีกถ้าให้ผมพูดนะอย่างวิชา Project Management อย่างเงี้ยคือคุณยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจ B2B คุณเป็นเซลล์ใช่ป่ะคุณจะได้เข้าใจว่าแบบเฮ้ยเวลาเราขายเสร็จแล้วอะส่งมอบให้ทีมวิศวะหรือติดตั้งอะเขาจะต้องมี Project Manager ใช่ไหมผู้จัดการโครงการอย่างเงี้ยเขาจะต้องทำยังไงตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงแบบจบโครงการการส่งมอบงานอย่างเงี้ยคุณจะได้ไปคุยกับลูกค้ารู้เรื่องอีกนะครับคุณก็ไม่ใช่แค่เซลล์แบบขายเสร็จกูก็นั่งใบ้ไม่รู้เรื่องแต่อันนี้คือเข้าใจเรื่องของกระบวนการระยะเวลาในการส่งมอบงานนะครับหรือเรื่องแบบ business strategy อย่างเงี้ยก็คือว่ากลยุทธ์ธุรกิจทั้งหมดนะครับที่ global case เขาทำกัน คุณก็จะได้เรียนเคสแต่บริษัทระดับโลกอะ Starbucks บ้างโคคาโคล่ากุชชี่แล้วหลุยส์วิตตองหรือแม้กระทั่งทีมบอลน่ะแมนซิตี้อ่ะเออยังได้เรียนงบการเงินหรือแผนการของแมนซิตี้อย่างเงี้ยเพื่ออะไร เอามาใช้กับของจริงถูกไหมครับเอามาใช้กับชีวิตจริงการทำงานจริงนะครับ สรุปคือไอ้ที่เรียนเนี่ยแม่งมีแต่ได้ว่ะ เรียนก็มีแต่หลักสูตรที่แบบมันเป็นเกี่ยวกับงานบริหารธุรกิจทั้งหมดอ่ะ งานขายเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมจะบอกเลยว่าเซลล์มันไม่ใช่แค่แบบโอ้กูสำคัญตัวเองสุดแล้วกูเก่งที่สุดในจักรวาลไม่ใช่นะครับจะบอกว่า การแยกแยะระหว่างผู้นำนะหรือผู้บริหารเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่าเซลล์อ่ะก็คือหมากตัวหนึ่งด้วยซ้ำเออแรงปะ เซลล์คือทหารน่ะ อย่างนั้นน่ะ คุณไม่ได้เป็นแบบเสนาธิการหรือว่าผู้บัญชาการเข้าใจปะการเรียน เอ็ม บี เอ มันไปเรียนถ้าเป็นสามก๊กก็คือตำราพิชัยสงครามโอ้โหโคตรเท่เลยถูกไหมดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะเจ๋งกว่าการเป็นแค่นักรบอ่ะเป็นโอ้โหกูเป็นทหารหน่วยรบพิเศษแต่กูทำตามคำสั่งคุณอยากแบบศาสตร์ในการใช้คนการบริหารคนเนี่ยคุณต้องเรียนนะครับก็ฝากไว้เลยครับว่าเนี่ยมันเป็นข้อดีที่แบบหาข้อเสียเหรอข้อเสีย ก็เวลาใช่คุณต้องเรียนหนักขึ้นครับคุณต้องทำงานหนักคุณต้องทำโปรเจกต์คุณต้องสอบคุณจะรู้สึกเลยว่าผมก็ผ่านมาแหละแต่ผมรู้สึกว่าพอผ่านมาแบบคนอื่นมันยังผ่านได้ทำไมกูจะทำไม่ได้วะแล้วผมเองก็ไม่ใช่เด็กอัจฉริยะอะไรผมก็ใส่ความพยายามแสดงว่าถ้าเราพยายามเราก็ต้องทำได้ถูกไหมครับก็ เชิญชวนเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าใครอยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะก้าวหน้าสู่ความสำเร็จเนี่ย เอ็ม บี เอ เนี่ยช่วยได้เร็วมากๆเป็นสะพานที่แบบทำให้คุณไปได้เร็วมากนะครับก็ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ